เอ้ามันนอนอยู่ตรงนี้
นี่ถังขยะนี่ถังขยะนี่
ไหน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 
ไม่รู้ไม่สนกูปีนรถไฟ
เอ้ยเล่นเป็นนี่หว่าเอ้ยเล่นเป็นนี่หว่า
เฮ้ย นี่
เอ้ยมีประตูอะไรอย่างนั้น
จำได้เฮียนี่แม่งเล่นเป็นนี่หว่า
<laughs> แหงสิฉันเคยเล่นในโทรศัพท์มาก่อนแน่นอน
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้
<laughs> ช่วยด้วยเจ็บ
ใคร
กูยังอยู่ในถังขยะอยู่เลย <laughs> ช่วยกูนี่คืออะไรให้เปิดประตูไปเรื่อยๆเหรอ ง่ายจัง ค่อยกระโดด
ไม่
เฮ้ยแม่ง game ง่ายๆว่ะพอท่อสองง่ายกว่ายังยากกว่าอีก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า
อะ
เฮ้ยอ้าว เจ๊งแล้วเบ็ด
เอ้าไอ้เหี้ยไปตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
น่าจะได้
มึงย้ำผิดกันเลย
<laughs> การขึ้นไปเพิ่งมา
โอ้
ฮึบ
ย
มัน
แล้วอุปกอบเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ส่งมือมา ส่งมือมาสิ
เฮ้ยตัวกูติด
โอ้ขึ้นมา หวานมาเร็ว
เปิดเลย
ขึ้นขึ้นขึ้นก็ช่วยออกแรงหน่อยก็ได้ไอ้เบสดึงกูเบสดึงกูไป
เดี๋ยวกูจะ
ไอ้เบสดึงกู <laughs> หวานปล่อยดิปล่อยเลย
ขวานปล่อยมือ
อะไรปล่อยอะไรปล่อยอยู่แล้วปล่อยนานแล้ว
เอ้า
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
หายละ
มึง
ปล่อยกูปล่อยกู
มึงจับ
เบสดึงกูเบส
โอ้ยมันไม่ขึ้นมา
<laughs> ไม่ขึ้นวะ
โอ้ยอ
เหี้ย
ไม่เป็นไรกูใช้วิธีแบบคนเล่นปกติก็ได้
ย่ามากู หล่นหมดเลย
<laughs> ลงหมดเลยเออ เฮ้ย เอะ เฮ้ย
เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันก็ง่ายเหมือนกันนี่หว่า game เนี่ยไม่เห็นยาก ที่เคยผิดพลาดทางนี้นิดหน่อย
แป๊บหนึ่ง โดดเลยเกาะ
มึง ประตูก็มี
ไป
ไปไหนอ่ะเออ
ไม่
เอ้า <laughs> แล้วแม่งไปก่อนใครแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะโอ้ย
เอา ว่าไปเลย
<laughs> มา เอาขวานมันยืนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยขึ้นได้ปะ
มันใช้กล่อง
ยอมเล่น
มันต้องใช้กล่อง
ไม่
ยอมเล่นไป
ไม่จำเป็น
เฮ้ยตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้
เออตัวนี้ไปได้ก็ไปเลย <laughs>
Average normal player
เอ๊ะ
เอาไปไหนอะ
<laughs>
แอเวอเรสต์เพย์เอาเฮียกูอ๋อ
เออ เออ <chuckles>
อืม เฮ้ย ง่าย
กูของกู
ไม่กูมีวิธีที่ดีกว่านั้น
มาเอา <chuckles> ไปละ บาย
เอ้า
ทำไมตัวกูย้อยเอ้ยกดสเปคมาว่าจะมึงบอกกูแล้วเนี่ย
อืม อืม
โอ้ยอย่าดึงหัวกู
เบสอะ
เออเพชรหายไปเลยอะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเพิ่งขึ้นมา
รออยู่นะครับ
ต้องอ้าวสวัสดีเพนกวินกูนึกว่ามึงไปแล้วซะอีก อย่าบัง
เออไม่เอาเจมไม่เอาเจมเจมไม่เอาเจมไม่เอา
<laughs> เราไป
เพนกวินเขาเห็นเพนกวินโดด
จับทำฮี้
<laughs> อี อันนี้คือถึงไหม แขนกู ไปไหน
โอ้ยเปิด
ก็เปิดนะช่วยเปิดอยู่นี่ไง เปิดได้แล้ว
ปิด
ปิดด้วย
ไม่รู้ เจ็บโดน
เหี้ย
อืม
โอ้โอ้ มา
อืม
มันละกู ก่อนนี้เอาโซฟาไปไหน
แล้วไปทำแล้วกูทำอะไรอยู่เนี่ย
มีอะไรอีกอะ นี่อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
โคตรแหลกเลยอะไรเมื่อกี้
กูโดนเลย
แล้วว่าโอ้ฟูกฟูกเฮ้ยมันดึงไม้มาได้ด้วย มันต้องเอาฟูกไปไหม
เอ้ย
เจมกำลังพยายามทำอะไร
เอ้ยแบบนี้ต้อง อืม เออลูกตุ่มมีทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ได้แล้ว ได้แล้ว กูขึ้นมาทำไมเนี่ย
เอ้ยได้แล้วใหญ่
นั่นแหละ เบสเบสขอหน่อย
ฮะ มีไป
กูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยแต่คันโยก
เอ้ย เจ๊ไปทางดิที่มันประตูมันแตกๆพังๆอ่ะ
เอ้ยอะไรอะลูกต้มมรณะขอเล่นหน่อยดิ
วาง อืมอืม
เออ เอานี่ไปด้วยได้ไหมอะ โอ้
ข้างล่างสะพานข้างล่างสะพานข้างล่างสะพาน
มันมีไม้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะเหลืองๆนั่นน่ะ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
ว้าว
ของยังไม่ได้ใช้ตรงนี้
โอ้โห <chuckles> แล้วเบสอะ
เบสอะ <laughs> ประตูมันเปิดเปิดปิดปิดอย่างนั้นเนาะ
<chuckles> มันอืดอืดอืดอะไรอยู่ตรงนี้วะ มึงเอามาทำไมเนี่ย
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
ใครก็ได้ใครใครก็ได้สักคนลงไป
โหดังปก
เดี๋ยวเขาบังคับเอง กอดแน่นๆนะ ไม่ใช่อย่างนั้นสิไม่ใช่อย่างนั้นสิ
อ้า <chuckles>
เอ้า
เราจะเลื่อนหนีทำไมอะ เอามา
อย่างนั้นไม่ได้ดิเดี๋ยวก็ตกหรอก
เอามา เอามาแบบ เออเออ มาเลื่อนไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนไป อ๊ะอ้าว
ก็ต้องลงฝั่งเนี้ย
เอา เออ พี่ก็ปัดมาทางนี้ดิ
พี่
พี่
พี่ก็ไปสิ
<chuckles> เอาพี่ก็ปัดเข้าทั้งตัวพี่อะ เออเออเออมางี้เลย ช่วยกันถือแบบเดี๋ยวมันหลุด
เออมันเอียงมันเอียง
ไม่ใช่เรื่องดี
มันเอียงเออ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็วปล่อยเม็ดปล่อยโอเค วาง เออ วิ <laughs> มึงทำอะไรกันวะ
เฮ้ย
ขึ้นดี
โอ้ โอ้หินโอ้ยหัวติด
ๆมาสิ
หัวกูติดหัวติดมันขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ ลูก เอาอยู่กูก็เต้น
โอ้ยเหี้ย
<laughs> เอามันไปสิ
เออมันลงมันลงมันลงเฮ้ยมันลงมันลง
ก็รีบไปไงก็รีบไปเอ๊ะ
อ่ะ
แม่มึงว่าขวานเอาปากไปปิดไมค์ไหม
อืมน่าจะใช่
เอาจริงดิ
นิ่งไปแล้วกูว่าจริง
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้
เบสดึงดึง
อืม
<laughs> ดึง
ดึงอะไรเดี๋ยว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 
ดึง
ปรับองศา
ดึง โอเค นี่ไงได้ละ
ขยับก่อน โอ้โห
โดนได
อะไร
อย่าบังกูดิอย่าบังกูไปบังนี่
รอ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 
ซ้าย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
รอแป๊บนึง
โอ้เอียงเลยเอาแล้วมึงขึ้นได้ไงอ่ะ เอ้ยอย่ามึงเล่นนกก็กินเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงไป
ไปละจ้าเอาอ้าวกูลงมาไหนเนี่ย
โอ
ระวังนะท่อมันลื่นอ่ะ
้
เย้เย้ถึงละ <laughs> ถึงละ
ไม่ต้องเล่นนี่กู
เล็งหนักจังเลย
อย่างแม่อะไรอ่ะกู
ไปไหนอ่ะ
นั่นไง
เอาขึ้นอีก
มีตะแกรงอยู่
ก็มันไม่ถึง เอาไม่นับเลยอ้าวโอเคได้ละ
เอาเอาเอา ฮะ
งง ง
กูวิ่งออกนอกขอบแล้วกูก็โดดลงไปเลยแล้วกูชนะเลย
เว้ย